ช่วงนี้ร้อนเงินอ่ะอยากได้เงินไวๆใช้จังขอแม่แม่ก็บอกให้เก็บเงินจากค่าขนมเอาเซ็งอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเขาใส่เก็บไปเดี๋ยวก็ได้เองเออแล้วก็อย่าไปยุ่งกับการพนันนะเขาเห็นในข่าวเมื่อเช้าอ่ะมีแต่คนโดนหลอกแล้วก็แบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งเลยนะ
เฮ้ยเครียดเหรอวะต้องการเงินใช่เปล่าสนใจพนันบอลเปล่าเงินดีด้วย
ถึงกูอยากได้เงินแต่การพนันเป็นสิ่งไม่ดีปะวะ
คิดอะไรเยอะแยะ
คนนั้นเองทั้งนั้น
จริงเว้ย มึงเงียบไหมวะเนี่ยสนใจเปล่า
แล้วกูต้องทำไง
มึงดูนี่ไม่ยากเลยเว้ยมึงก็แค่ลงเงินฝั่งไหนฝั่งหนึ่งพอเกมจบอะมึงก็รอรับเงินสบายๆเงินเม็ดใหญ่ๆเว้ย คิดอะไรเยอะแยะวะสนใจปะเนี่ย
อย่างเงี้ยติ อืม กูมันโล่งแจ้งไปว่ะไปคุยที่อื่นดีกว่า
Yes เอ้าไม่ดีใจวะ
เอ้าก็กูดูไม่เป็นอ่ะ
เอามาตามให้มันดิเชฟแทงรอบแรกก็ได้เลยว่ะไอ้นี่แม่งของจริงเว้ยพวกนี้อีกเปล่า
เอาดิ
เฮ้ยเจอกัน
เจอกัน
เจอกันเดี๋ยวกูดูนะมามา
พวกมึงแม่งดูไม่รอกูเลยแล้วได้อ่านแชทที่กูส่งไปให้หรือยัง
เชี่ยอ่านแล้วมึงมาเลยเนี่ยมันจะเข้าอะไรสัตว์ เฮียเอาดิ
โอ้ย
ไอ้เชี่ยมึงเชี่ยแม่งนะเตะแม่งเหี้ยโอเคปะวะ
เออไม่เป็นไรเว้ย
โอเคแน่นะ
อืม
มึงมึงไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่เชียร์คิดที่กูบอกกูบอกเลยได้ชัวร์พรุ่งนี้นะเว้ยเจอกัน
เจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน เชี่ยเอาดิวะเอาดิ เชี่ย มีนัดใหญ่มึงดูเงินเพิ่มไปเพิ่มอีกไม่กี่หมื่นอะมึงได้มึงได้เป็นแสนเลยเว้ย
มันเป็นเงินนะเว้ย เออตกลง
ตกลงใช่ปะ
อืม
สวยเพื่อน เชี่ย เฮ้ยมึงโอเคปะวะ
เชี่ยกูแบ่งจ่ายก่อนได้ปะวะ
ไม่ได้ ให้เวลามึงสามวัน หามาให้ได้ ถ้าหาไม่ได้นะอย่าเล่นกูแน่ ถ้ากูโดนมึงจบไม่สวย
แล้วเขาจะทำไงดีอ่ะเขาจะหาเงินจากที่ไหนมาคืนถ้าเขาหามาไม่ได้เขาโดนพวกนั้นเล่นแน่
เขาบอกแล้วใช่ไหมว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าเธออยากได้เงินเธอควรหางานที่น่าเชื่อถือทำและเกิดครั้งหน้าพวกนั้นมาชวนอีกเธอก็ไม่ต้องไปแล้วนะเข้าใจไหม ไม่เป็นไรนะ